เอาแล้วครับผมก็นะขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับคนดูผมก็จะมาเล่นเซตสกิลคอมโบเจาะเกราะระยะไกลนะครับ และเราก็จะมาเล่นกับปืน วี เอส เอส นะครับ patch นี้นะครับคนดู วี เอส เอส นี่คือแบบโคตรฮิตนะ แบบเป็นปืนที่แบบคนเล่นอย่างเยอะ แล้วเราก็จะมาเล่นปืน วี เอส เอส กันนะครับ กับคอมโบนี้บอกได้คำเดียวว่าที่หนึ่งรัวๆอย่างโกงยิงโคตรรัวนะคนดูป้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวละครกันเลยดีกว่าว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะคนดู อันนี้ก็จะเป็นสกิลตัวละครนะดูดิ ก็จะเป็นเจาะกงเจาะเกาะที่คือมาหมดนะ มาที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าคนดูตัวแรกที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวของไคลอสตัวนี้นะครับคนดูก็จะเพิ่มอ่าเขาเรียกว่าไงเจาะเกาะเอาง่ายๆคือตัวไคลอสก็จะเป็นตัวของเจาะเกาะนะ แล้วก็จะมีมาโลมาโลก็จะเพิ่มความเสียหายตามระยะห่างสูงสุดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคนดูแล้วก็จะ อ่าศัตรูที่ติดสถานะ mark นะครับจะเพิ่มความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แล้วก็จะมีตัวของลูน่านะคนดู ตัวนี้ก็จะเพิ่มอัตราการยิงไม่พูดเยอะ อัตราการยิงแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ โคตรโกงตัวนี้ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของ K นะคนดู ซึ่งตอนนี้นะครับไคลอสก็โดน nerf มานะ ที่ผมเอาตัว K ไปก็จะทำให้อ่าไคลอสใช้งานได้ไวขึ้นนะ แล้วก็จะฟื้นฟูด้วย เพราะว่าเซตเรามันมีทั้งเจาะเกราะยิงรัวฟื้นฟูนะครับคนดู เซตนี้คือแบบโคตรโกงนะครับ เอาไว้แบกทีมได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเซตสกิลนี้จะโหดจะโกงขนาดไหน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ และจังหวะนี้ผมก็โดดมาที่เขตบิมาวาสกินะ แล้วดูดิ เหมือนจะมีคนด้วยนะ เมืองนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เหมือนจะมีคนยิงกันนะ แล้วจังหวะนี้เราก็โดดมาที่บ้านเขียวแล้วก็ฟาร์มปืนมาได้เป็นปืนอาร์คมานะครับคนดู เหมือนฝั่งตรงข้ามบ้านเขียวผมจะมีคนว่ะ เดี๋ยวเราฟาร์มของสักครู่นะ อีนี่เราได้เกาะสองมา แล้วก็จะฟาร์มเฮ้ยข้างหน้าหืม เฮ้ยเกาะสามเอ้ยไม่ใช่ดิหมวกกระเป๋าสามแล้วก็หมวกสามนะคุณดูดูดิของโคตรดีนะ แล้วก็ เราก็ต้องหาปืนชาร์จ ตอนนี้ก็ต้องหาปืนชาร์จแบบด่วนๆว่ะคุณดูโอ้โหนี่ปืน A อง เอ เอ็น ก็มานะ เหมือนจะเดือดมากนะ เราจะมาตามล่าหาปืน วี เอส เอส กันนะครับคนดูเกมนี้ จังหวะนี้ก่อนที่เราจะมาหา วี เอส เราก็ต้องหาปืนชาร์จกันก่อน โอ้โห ข้างหน้าคนอย่างเยอะเลยนะคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มปืนเฮ้ยโอ้โห วี เอส เอส ลูกรักโอ้โหมาเจอจนได้นะครับคุณดู ปืน วี เอส เฮ้ยข้างหน้าใครแปลงเป็นพุ่มหญ้าครับนั่นใครแปลงเป็นพุ่มหญ้าเหรอ คุณหงอกคงอ่ะ คุณหงอกคงนี่เอาตัวหลังกันได้มาเด้ เฮ้ยโอ้โหปืนชาร์จไม่มีเลยนะคุณดูแล้วเหมือนข้างหน้าก็จะมีคนว่ะน่าจะมีอีกตีเอยอีกตัวหนึ่งนะคุณดูมาดิมานี่นี่ไงเรียบร้อยหัวแตกดูดิลากหัวอย่างคมนะคุณดูลั่นแบบอย่างไวนะดูดิกระสุนแบบหมดโคตรไวอ่ะตอนนี้คือเหลือสามสิบเจ็ดนัดแล้วตอนนี้เราก็ได้มาสองคิวนะคุณดูกดโซโล่มาแล้วก็มันจะมีอ่าตายแล้วเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งนะคุณดูเอ้ยโอ้โหซองยาวซองยาวอืมของดี
Double kill.
Free Fire เดี๋ยวเก็บมาก่อนนะเป็นซองยาวแล้วกันเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นซองยาวก่อนเป็นปืนชาร์จเพราะว่าตอนนี้ระยะไกลเราได้เป็นอ่า วี เอส เอส แล้วนะครับคุณดูโอ้โหนี่ เอ็ม พี สี่สิบ ก็มาว่ะคุณดูอยากเล่น เอ็ม พี สี่สิบ ว่ะนี่เราเล่น เอ็ม พี สี่สิบ เลยเลยกันจะเป็นกระสุน เอส เอ็ม จี นะก็จะได้ไม่ต้องใช้ลูกซงลูกซองให้มันเปลืองพื้นทงพื้นที่นี่โอเคตอนนี้ก็จะมีปืนชาร์จแล้วนะคุณดู ก็เหมือนจะมีคนขับรถมาว่ะโอ้โหกระบะทองเองเล่นกระบะทองเลยเหรอเองซิ่งไปไหนครับเนี่ยไอ้กระบะทองหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะเฮ้ยเออแล้วผมทิ้งกระเป๋าสามตอนไหนเฮ้ยข้างหน้ามีคนเฮ้ยมาดิจังหวะนี้หลบไปดิจิตอลมาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงเท้ามีเสียงเท้าเฮ้ยมันมาจากไหนวะไอ้ตัวเนี้ยยังไงยังไงมาดิมาดิโอ้โหเรียบร้อยเจอ
Triple kill. Quadra kill.
เอ็ม พี สี่สิบ พี่หน่อยเป็นไงดูดิคนดูนี่นะดูดิเลือดเด้งอย่างเยอะแล้วก็จะกดเป็นตัวของ K นะกดทีนี่คือแบบเลือดเด้งอย่างไวโอ้โหแล้วเจอซองควงว่ะนี่เราก็เอาซองควงเลยแล้วกันนะคนดูเก็บซองควงมาแล้วก็จะเล่นเป็น วี เอส แล้วก็ซองควงและตอนนี้เราก็ได้มาสี่คิวนะไม่รู้ว่าผมเก็บยามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะนะคนดู <laughs> เล่นโซโล่มันไม่จำเป็นต้องใช้ยาเยอะนะเยอะมากนะคนดูแล้วก็จะนี่ซื้อเกาะสามดีกว่าวะเราจะซื้อเกาะสามนะตอนนี้แล้วก็ซื้อไปของมีเหรียญมันฟูไงแล้วก็ต้องซื้อคงซื้อของกันไปให้เรียบลงให้เรียบร้อยและตอนนี้คนก็เหลือยี่สิบเก้าคนแล้วว่ะแล้วก็ได้มาสี่คิวนะคนดูไม่รู้ว่าเมืองนี้อ่าหมดคนหรือยังนะเราก็ต้องอยู่วกเวียนอยู่ตรงนี้ไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีสตรงศัตรูโดดมาฟาร์มศพเดิมนะเพราะว่าโซโล่มันกดมันกดมามันก็จะอ่าตายได้หนึ่งครั้งนะคุณดูเราก็ต้องระวังหน่อยอาจจะโดนลงโดนหลอยรู้สึกว่าน่าจะไม่มีคนแล้วนะเราก็จะโหนสลงโหนสลิงไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคนคุณดูอื้อหือพูดไม่ทันขาดคำว่ะเหมือนจะมีตัวเดิมหรือเปล่ามานั่งเก็บศพอะไรตรงนี้ไอ้น้องสาวน้องสาวจ๋านี่ไงเต็มเหม่งเต็มกระบาลสวยจัดโอ้โหเล่นซองยงซองยาวก็มาว่ะเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นซองควงนะเออเราได้มาห้าคิวแล้วผมว่าแล้วโอ้โหถึงกับกดว้าวเลยนะ
Dominating.
เฮ้ยถึงกับกดว้าวเลยโอ้โหผมว่าอะไรมันต้องมีคนว่ะคนดูเดี๋ยวก็ ไปกันเลยดีกว่านี่เฮ้ยมันยังมีคนอีกเหรอวะเฮ้ย เฮ้ยมีคนได้ไงเมื่อกี้ผมโดดมาก็ไม่มีคนนะตรงเนี้ยไอ้ตรงข้างหน้าน่ะเหมือนจะมีคนว่ะเดี๋ยวจังหวะนี้ต้องรอรอยิงนะมาดิมาดิ วี เอส เอส ระยะไกลรู้จักป่าวไอ้น้องโอ้โหและอย่างเบาเลยนะ เน้นรัวไม่เน้นแรงเน้นรัวไม่เน้นแรงแต่จังหวะนี้ก็แรงนะเรียบร้อยโอ้โหคิวฟรี
Unstoppable!
อีสปอร์ตว่ะคนดูและตอนนี้ก็ได้มาหกคิวแล้วว่ะคนก็เหลือยี่สิบสามคนนะคนดูถือว่าโอเคเลยนะได้มาหกคิวก็จะประมาณนี้นะคนดูสำหรับคอมโบนี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ ก็สำหรับใครที่เคยเล่นแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปกันหน่อยนะว่าเซตสกิลนี้โหดหรือเปล่านะคนดู เออก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพิ่งเข้ามาดูช่องพี่เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคนดูเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะดูดิจังหวะนี้ก็โดดมามาดิไอ้น้องมาดิมาดิโอ้โห เอเล่โคโน่เหรอมานี่เจอสองควงโอ้โหเลือดเหลือสอง
Rampage!
<laughs> เกือบหลับคุณดูเดี๋ยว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 ต้องพันยาด่วนๆนะคุณดูโชคดีเรามียาใหญ่นี่ไงแล้วก็พันไปเลยโอ้โหเกือบหลับนะเมื่อกี้เกือบหลับแต่กลับมาได้โอ้โหเลือดเหลือเอ้ยข้างหน้ามาดิมาดินี่ไงแดงเถือก
Killing spree!
แดงเถือกไม่มีเหลือกนะน้องๆโอ้โหเองมาอย่ามาวัดชงวัดเชิงกับพี่ได้ป่ะพี่มันคุมไงนี่เอาได้ของของดีมานะเออ โหของค่อนข้างที่จะดีเลยนะคนดูแล้วตอนนี้คือยาแบบอย่างเยอะนะทิ้งไปบ้างก็ดีแล้วก็เก็บนี่เก็บยาใหญ่มาเยอะๆนะคนดูอาจจะจำเป็นต้องใช้สำหรับยาใหญ่และตอนนี้คนก็เหลือหลักสิบคนแล้วนะคนดูตอนนี้เหลือสิบแปดว่ะแล้วเราก็ได้มาแปดคิว เราต้องตามล่าหาคิวแบบยับยับนะคนดูเกมนี้เราจะได้สักกี่คิวนะ แล้วจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านี่เรากดตาร่าเลยแล้วเหมือนจะมีคนว่ะข้างบน จังหวะนี้ก็ต้องตามล่านะเอ้ยเอ้ยมันมีคนยิงกันเหมือนจะมีคนยิงกันนะคนดู จังหวะนี้ก็ได้เวลาฮีโร่ได้เวลาลงได้เวลาหล่อยแล้วล่ะคนดูมาดิ เดี๋ยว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 อ้าวน้องสาวน้องสาวนั่งเก็บของน้องสาวนั่งเก็บของแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสวยจัดโอเคแล้วได้มาเก้าคิวแล้วนะ
Killing spree!
ถือว่าสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไข่ก่อนนะครับคุณดูนี่เก็บเป็ดเก็บเป็ดของเรามีอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โหมีที่ซูดเพิ่มพลังและจังหวะนี้ก็อ่านี่เอากับดักระเบิดวางไปหน่อยละกัน ดูดิมีอะไรบ้างเนี่ยศพนี้เอ้ยมีปืนบอมนะเอาปืนบอมมาแล้วก็กระสุนตอนนี้มีกระสุนห้านัดแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะคนดูดูดิแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้มาไงยังไงยังไงโอ้โหไอ้วงไอ้วอเองไม่ตั้งเลยอ่ะไอ้น้องเองเล่นเป็นไหมเนี่ยเออ
Killing spree!
ตอนนี้ก็ได้มาสิบคิวแล้วนะถือว่าโอเคเลยตอนนี้คือยังไม่เจอแบบตึงๆมากนะคุณดู เดี๋ยวเราไปขึ้นเมืองพีคเลยดีกว่านะเผื่อจะเจอแบบตึงๆนัวๆอะไรอย่างนี้นะไป let's go นี่โหนสลงโหนสลิงไปไม่ไม่น่าจะมีคนอีกแล้วมั้งเออไม่ใช่ว่าแม่งหล่อยผมอีกนะคนดูเหมือนเมื่อกี้เฮ้ยจะขึ้นพีคก็ไม่ได้ขึ้นสักทีนะแบบมีแต่คนยิงคนยิงอย่างเดียวเลย ไปมาที่เมืองพีคกันนะครับแล้วก็แล้วเหมือนข้างหน้าจะมี item นี่แล้วก็ยิงไปเอ้ยเปิดจุดอ่าแล้วเหมือนจะมีคนว่ะตรง airdrop และจังหวะนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะ แล้วจะวิ่งเข้าไปช้านะโอ้โหแล้วเหมือน V เหมือนจะมี วี ไอ พี แปดด้วยนะครับคุณดูเกมนี้ วันนี้ยังไง วันนี้ก็ต้องปาระเบิดยัดไปก่อนเม็ดหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าว่ะคุณดูเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยนี่มันเป็นนี่มันเป็น มาดิครับเอาโดนซองครัวไปเม็ดหนึ่งยังไงงงงง งงงงเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเอ็งเล่นอะไรจะม้วนไปไหนเรียบร้อย สวยจ้าพันยาเลยนะครับเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนอยู่แถวๆเราด้วย วันนี้ เดี๋ยวขอเก็บศพตัวนี้ก่อนมีของดีอะไรหรือเปล่าโอ้โหดูดิมีกล่องเสริมเกราะโคตรเยอะแล้วเขาเล่นเป็น เอ ซี นะ แล้วเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าอ่ะคนดู วันนี้ยังไงอ้าวเจอแล้วมาดิ มาดิโดนหัวไปเม็ดนึงโอ้เจ็บจัดคนดูเดี๋ยวนี้ต้องรีบยัดนะ วี ไอ พี แปดด้วยไอวอล วี ไอ พี แปดสายเติมเหมือนเราอะมาดิ มาดิมาดิเจอ วี ไอ พี หกพี่หน่อยไหมสายฟรีนะสายฟรีนะพี่สายฟรีนะน้องโผล่มาโผล่มา โผล่มาดิเฮ้ยมันไม่โผล่มาว่ะเราต้องยัดเปิดเอ้ยยัดโดนไอวอลตัวเอง มาดิมาดิโอ้ยโดนหัวไปสองเม็ดเจ็บจัดคนดูจังหวะนี้ต้องรีบชาร์จจังหวะนี้ต้องรีบชาร์จมาดิ มาดิยังไงยังไง เจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ มาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ยมันรวยไอวอลจังวะคนดูดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ยัดปืนบอมไปอีกเม็ดนึงยัดปืนบอมเล็งไปเม็ดนึงยังไงเอาเฮ้ย ฮะ หายไปไหนแล้ววะคนดู เฮ้ยหายไปไวเกินแล้วตอนนี้คนก็เหลือเจ็ดคนแล้วนะเอ้ยไม่ตัวเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ววะคนดู แล้วดูดิแล้วเหมือนจะมีคนดูผมอยู่ประมาณหกคนว่ะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นคนที่ให้กำลังใจผมนะ <laughs> อ่าเราได้มาสิบเอ็ดคิวแล้วนะแล้วก็ คนก็เหลือหกคนเราต้องรีบเข้าวงว่ะคนดูตอนนี้คือแบบวงโคตรแรงนะดูดิผมก็กด skill K แบบเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่ามันใช้ได้ค่อนข้างจะไวแล้วดิมันจะเปลี่ยนจากอ่าตัวของ อี พี เป็น เอช พี นะคุณดู เราก็จะใช้แบบรัวๆนะดูดิเลือดไม่ยุบเลยนะคุณดูนี่ใช้แบบรัวๆอย่างโหด และตอนนี้จะเข้าได้หรือเปล่าคนเหลือห้าคนแล้วนะเดี๋ยวดูดิวงอย่างแรงเลยนะคุณดูโอ้โหเอื้อเอื้อเจ็บเจ็บเจ็บดุ้งดุ้งดุ้งเอารีบเข้าวงมาโอเคพันยาก่อนนะ เฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนว่ะข้างหน้าเรา ยังไงจังหวะนี้ยังไงอ่ะมาดิมาดิไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมาดิ มาดิมาดิเจาะเจาะนะเจาะโคโน่นะเจาะโคโน่นะอ่ะโดนไปเจ็บเจ็บฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะคนดูดูดิ เลือดไม่ยุบเลย เมื่อกี้ผมยิงไปตั้งเยอะ โอ้โห โปรคนดู เจอโปร ฮะ ดูดิ ยิงเลือดไม่ยุบเลยนะคนดู โอ้ my god เจอโปรเฉย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซตสกิลคอมโบนี้นะคนดูก็ได้มา สิบเอ็ด kill เองว่า ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับสกิลคอมโบนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ